สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นหมวกแก๊ปทุกคน สีดำทองค่ะเท่มากๆนะ แล้วก็จะมีเป็นเขานะคะ สีทองเนี่ยอยู่บนหัวด้วยนะคะ เมื่อเราใส่ออกมาเนี่ยจะให้ลุคประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนข้อมูลนะทุกคนที่เขาจะมาแจกฟรีเนี่ย อันนี้นะคะเขาจะแจกค่ะทุกคนในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ค่ะ เวลาตอนตี 2นะคะ แล้วก็จำนวนที่เขาจะแจกเนี่ยจะแจกทั้งหมดนะคะ 5,000 ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย